การให้ปุ๋ยทางน้ำ แบบใช้ปั๊มพ่นยา3สูบ ครับ สวัสดีครับพบกันในรายการรุ่นเก๋าเล่าเรื่องปั๊มจากผมอาจารย์เชาครับ ทางเลือกใหม่ของการให้ปุ๋ยทางน้ำแบบใช้ปั๊ม3สูบนะครับ เราก็มีข้อเสนอมานะครับเราก็ไปซื้อปั๊ม3สูบ ตามที่ร้านขายเครื่องมือเกษตรแล้วครับไม่ต้องตัวใหญ่ตัวเล็กที่สุดแล้วครับ ราคาก็จะไม่แพงมากประมาณสัก 3,000 ถึง 5,000 นะครับเราไม่ต้องใช้ปั๊มดีมากเพราะว่าเราใช้แรงดันต่ำครับหรือเราจะใช้ มันมีอีกอย่างขายก็คือปั๊ม แรงดันสูงที่ใช้แบตเตอรี่ก็ใช้ได้นะครับตามร้านเกษตรก็มีขายนะครับ ครับข้อที่2นะครับข้อดีของการใช้ปั๊ม3สูบนี่นะครับ มันมีข้อดีคือสามารถย้ายปั๊มไปที่หัวแปลงได้นะครับ ให้ปุ๋ยแต่ละชนิดที่หัวแปลงได้ทำให้ต้นไม้ได้ปุ๋ยตรงตามความต้องการนะครับ <coughs> วิธีการทำงานนะครับสมมุติว่าเราซื้อปั๊มมาตัวนึงแล้วครับเราก็ดูสมมติว่ามันให้น้ำที่10 ลิตรต่อนาทีนะครับ เรามีปุ๋ยที่ประมาณ50 ลิตรนะครับ เราก็จะไปใส่ลงไปในถังนะครับ ถัง200 ลิตรก็จะเติมน้ำลงไปอีก150 ลิตรก็เป็น200นะครับ พอ200แล้วนะครับเราก็จะเปิดปั๊มน้ำไปให้ต้นไม้ก่อน20 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดปั๊มปุ๋ยเนี่ยอีก20 นาทีนะครับ20 นาที ไอ้ถัง200 ลิตรก็จะน้ำปุ๋ยก็จะหมดเราก็จะปิดปั๊มก็ปั๊มตัวใหญ่ก็จะปั๊มน้ำไปให้ต้นไม้ ยังอยู่นะครับก็จะปั๊มไปอีก20 นาทีตรงนี้ก็เพื่อให้น้ำที่ไม่มีปุ๋ยนะครับกดปุ๋ยลงไปใต้ดินเพื่อให้พืช รากพืชได้กินได้เต็มที่ครับ ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการให้ปุ๋ยทางน้ำนะครับ ข้อที่4นะครับวาล์วปรับแรงดันเนี่ย ไม่ว่าเป็น3สูบหรือจะเป็นแบตเตอรี่เราปรับลงไปให้มันเหลือประมาณสัก10 บาร์ก็พอครับเพราะว่ายิ่งบาร์ต่ำเนี่ย มอเตอร์ก็จะทำงานน้อยนะครับเร่งน้อยลงก็จะมีความทนทานมากขึ้นครับ ครับ ถ้าปั๊มตัวนี้นะครับสมมุติว่าเราตั้งอยู่ในบ้านนะครับ เรามีไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถที่จะผสมปุ๋ยใส่ถังแล้วเราใส่ลูกลอยไฟฟ้า ลงไปในถังนะครับเวลามันปุ๋ยน้ำหมดเนี่ย มันก็จะตัดการทำงานเองเราไม่ต้องไปคอยเฝ้าก็สะดวกขึ้นไปอีกแบบหนึ่งครับ ครับวันนี้ก็เรามีปั๊ม3สูบนะครับที่เราซ่อมเสร็จแล้วสภาพพร้อมใช้งานนะครับมาให้ท่านดูและจำหน่ายด้วยครับเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊ม3สูบตัวเล็กนะครับ ทุกตัว เราไม่ได้เผื่อเฉพาะให้ปุ๋ยทางน้ำอย่างเดียวอันนี้เราใช้ล้างรถได้นะครับมีแรงดัน100 บาร์ ขึ้นไปทุกตัวครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์1แรงนะครับไฟบ้านนะครับ เราจะไปล้างรถก็ได้จะเอาไปให้น้ำปุ๋ยก็ได้นะครับ มันจะมีอุปกรณ์คือตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันนะครับ ด้านนู้นนะครับก็จะเป็น กรองนะครับ ปั๊มที่ถูกต้องจะต้องมีกรองทุกตัวนะครับแต่อันนี้เรามีกรองตัวเดียวนะครับตัวนี้มีกรองก็ เราขายตาม ที่มีอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้แค่เป็นครึ่งแรงนะครับสาย3สายนะครับ ตัวนี้3สายครึ่งแรงครับตัวนี้ก็จะปั๊มน้ำได้ประมาณสัก10 ลิตรนาทีนะครับ10 ลิตรนาทีนะครับ มัน10ถึง15 ลิตรได้นะครับที่แรงดันสูงนะครับถ้าแรงดัน10 บาร์นี่มันก็สบายสบายครับทนมากครับ มันได้100 บาร์10 บาร์นี่มันทำงานเบาเป็น10 เท่าแล้วครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์2แรงนะครับ3สาย380 โวลต์นะครับ ก็จะปั๊มน้ำได้10ถึง20 ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็มาดูกันครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว ปรับแรงดันได้ครับเราจะทำแรงดันถ้าเราให้น้ำปุ๋ยเราให้มันแค่10 บาร์ก็พอครับมันก็จะมอเตอร์ก็จะทำงานน้อยลงนะครับแรงดันก็จะไม่มีความ แรงดันมาก ตัวปั๊มก็จะทนทานมากขึ้นครับวันนี้ก็ มีมาเสนอให้3ตัวนี้แหละครับสนใจก็ติดต่อกลับมานะครับสอบถามได้จากทางบริษัทครับ ขอบคุณที่ติดตามบทความนะครับจากผมอาจารย์ชาวนะครับสวัสดีครับ